ไปถึงตรงนั้นครับก็อยากจะฝากครับว่าการแก้ไขเรื่องของไฟฟ้าแพงหรือเรื่องของว่าเรามีกำลังการผลิตมากเกินไปไหมอะไรไหมอยากจะขอให้รัฐบาล ใหม่ช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชนครับเพราะมีการหยิบยกเอามาพูด อาจจะเข้าใจไปในทาง ผิดหรืออะไรต่างๆโดยที่หวังประโยชน์ทางด้านการเมืองนะครับเช่นว่าวันนี้โรงไฟฟ้าเราเนี่ยแพงมากกว่าอาเซียนเยอะแยะมากนะครับถ้าจะไปดูในตารางเราอยู่ประมาณกลางๆนะครับแต่ที่เราแพงกว่าเขาก็มีเหตุผลครับท่านประธานอย่างที่ผมได้กล่าวก็คือว่าเราเผา ถ่านหินน้อยกว่าชาวบ้านเขาถ้าเราอยากได้ไฟฟ้าที่ถูกก็เผาถ่านหินครับแต่เราก็จะไม่บรรลุเป้าหมายของการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของอุตสาหกรรมของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นต่างชาติที่จะมาลงทุนนั้นก็คงจะไม่ได้มองไทยเป็นประเทศหลักในการที่เขาจะมาลงทุนนะครับ สอง ในเรื่องของการสำรองนะครับที่พูดกันมากมายว่าเรามีสำรอง 50% 60% อยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์แล้วการศึกษาอย่างจริงๆจังๆครับว่าเรามีเท่าไหร่กันแน่ นะครับตัวเลขที่ถูกที่ควรจาก กระทรวงพลังงานที่ชี้แจงออกมาก็คือ 25-30% เพราะได้มีการนับพลังโซล่าเนี่ยเป็น 24 ชั่วโมงครับท่านประธานซึ่งโซล่านั้นเป็น 24 ชั่วโมงไม่ได้ครับนะครับ ต่อมา ในเรื่องของ <coughs> การที่บอกว่า net metering จะทำให้ ประชาชนนั้นจ่ายไฟน้อยลงนะครับจ่ายค่าไฟน้อยลงหรือเปิดไฟฟ้าเสรีก็ต้องไปศึกษาครับว่าดีจริงไหมแต่ละประเทศที่ทำไปก็มีทั้งตัวอย่างที่ดีและไม่ดีไม่ดีก็คือไฟดับขาดทุนกันย่อยยับประชาชนมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพของไฟฟ้าก็ดีหรือระบบที่จะเอามาใช้ในการที่จะ ให้ประชาชนนั้นเนี่ยมี ค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลงเนี่ยก็ต้องมีการศึกษากันอย่างละเอียดนะครับว่ามันเป็นจริงไหม นะครับ แล้วก็ ทางรวมไทยสร้างชาติครับพร้อมครับที่จะสนับสนุนรัฐบาลผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดเพื่อชูให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านพลังงานสะอาดระดับสากลและมีเสถียรภาพในการจัดหา ที่มั่นคงและราคาเป็นธรรมไม่แพงเหมาะสมกับการพัฒนาประเทศและดูแลผู้เปราะบางอย่างเหมาะสมต่อไป เมื่อกี้ผมได้กล่าวถึงนะครับว่าจากเรื่องพลังงานซึ่งเป็นแกนหลักในการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับก็อยากจะพูดถึงโครงสร้างของอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่ได้ปรับเปลี่ยนเอาอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาอย่างที่ผมได้เรียนก็คือว่าอุตสาหกรรมที่สำคัญและที่พึ่งต่างชาติเนี่ยนะครับก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์กับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ดิจิทัลนะครับถามว่าถ้าเราไม่มีแผนแม่บทที่ชัดเจนถ้าเราไม่มี นโยบายที่ชัดเจนหรือภาคปฏิบัติที่เขาจับต้องได้ ไม่มีใครมาหรอกครับหรือไม่มีใครให้โอกาสประเทศไทยหรอกครับ ประเทศไทยเป็นฐานผลิตรถยนต์ปีละ2 ล้านคันอยู่ที่ 9 ของโลก แต่เป็นรถยนต์น้ำมันครับท่านประธานถ้าเราไม่มีการตื่นตัว2 ปีก่อนหน้านี้โปรโมทว่าจะให้ฐานของการผลิตเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าอย่างไรประเทศไทยก็จะเป็น last man standing สำหรับรถน้ำมัน ตายกันทั้งประเทศครับ คิดดูสิครับว่า 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP หายไปไม่มีวันกลับมารวมไปถึงภาคของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ วันนี้ ความสำเร็จของประเทศไทยในเบื้องต้นนะครับในอุตสาหกรรม EV ได้รับการตอบรับครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปหรืออเมริกานะครับแต่ก็ยังมีทัพ รถยนต์ EV ของจีนเกือบจะทุกค่ายครับ เข้ามาเซ็นสัญญาเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ EV ในประเทศไทยรวมถึงระบบนิเวศที่จะผลิตถ่าน หรือแบตเตอรี่ในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นความสำเร็จที่ต้องถือว่า ไม่ใช่ว่าเรา เป็นเจ้าของการผลิตรถยนต์ในอาเซียนแล้วเขาจะมาให้ง่ายๆนะครับคู่แข่งเราที่แข่งกันอยู่ทุกวันนี้วันนี้ก็ยังไม่เลิกแข่งก็คือ อินโด แล้วก็มาเลเซียนะครับ ซึ่งเรื่องของ EV เนี่ยก็จะต่อ ไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งวันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับไม่แพ้รถยนต์ครับแต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะเป็นเรื่องของการประกอบหรือ testing ในประเทศเราอยากจะให้เราไปทำในเรื่องของกลางน้ำและต้นน้ำมากขึ้นเช่นผลิตไมโครชิปก็ดีหรือผลิต อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะที่จะป้อนอุตสาหกรรม EV นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ย การลงทุนนะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะครับของ BOI ตัวเลขปีนี้กับปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับคือในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 70% ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นจากปีนี้ 70% เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการลงทุนจากต่างประเทศ700,000 ล้านเราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ ในรอบ10 ปีแล้วถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นผมเชื่อว่าล้านล้านเราทำได้ครับ ในแง่ของในประเทศนะครับเราเองก็อยากจะผลักดันในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจ4ภาคนะครับที่จะทำให้ภาคเหนือนั้นเนี่ยเนื่องจากมีพลังงาน Coal Clean Coal ที่ผมได้กล่าวถึงแล้วเนี่ยเป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หลักของประเทศนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีอยู่แล้วที่ลำพูนนะครับ2ภาคอีสานเป็นเรื่องของ Bio Economy นะครับซึ่งเป็นนโยบาย BCG ของรัฐบาลที่แล้วที่ได้ผลักดันไว้ก็จะมาในเรื่องของโปรตีนทดแทนอะไรต่างๆนะครับ3ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wellness center สำหรับเมืองไทยหรือ Expo ที่ภูเก็ตหรือฮาลาลอาหารฮาลาลทางภาคใต้ที่เราได้มีการคุยที่จะสร้างตลาดไว้กับซาอุดิอาระเบียในการที่จะเปิดสัมพันธไมตรีรอบที่แล้ว ไว้ในเรื่องของ Food Security หรือจะทำให้ภาคใต้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาแปรรูปยางพารา ของระดับภูมิภาคนะครับซึ่งก็ทำได้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกก็มี EEC อยู่แล้วนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าภาคกลางกับภาคตะวันออกที่มี EEC อยู่แล้วเนี่ยยังมีเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่จะเป็นเขื่อนที่จะสามารถจะสร้างทางด้านตะวันตกเนี่ย อุตสาหกรรมเพิ่มเติมนอกจากภาคตะวันออกได้อีกนะครับ มาถึงวันนี้นะครับประเทศไทยคงจะต้องบอกว่า เรามีทุกอย่าง ดีหมดนะครับ ขอให้เราทำในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ ต่างชาติก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วได้มาลงทุนอย่างที่เห็นเป็นกอบเป็นกำนะครับ ผมอยากจะวิงวอนครับว่า ให้ทุกคนเลิกด้อยค่าประเทศไทยครับ ประเทศไทยมีดีหลายอย่างครับโดยเฉพาะ ใน โลกสมัยใหม่ที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่วันนี้เรามีบทบาทและเรามีพื้นที่ชัดเจนครับ ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับเราจะมีเอกภาพแล้วเราก็จะมีความสำเร็จของประเทศแล้วก็ขอให้ เลิกทะเลาะนะครับเพื่อให้ประเทศเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็เป็นประเทศที่ นำอาเซียนในเรื่องของการแปลง อุตสาหกรรมแล้วก็การกินอยู่นั้นให้เป็นประเทศที่สะอาดและไร้คาร์บอนต่อไปครับขอบพระคุณครับท่านประธาน